พวกช่อง audiophile เมืองนอกที่ว่ามีอะไรบ้าๆบอๆเยอะแล้ว แต่หลังๆรู้สึกไม่เข้าท่า ไม่บ้าถ้าบ้านเราใช่ไหมฮะก็ audiophile เหรอมาเขาเป็นคนที่บ้าเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฟังแล้วหูเทพหูอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือเรามันหูคนธรรมดาสินะต้องใช่แน่ๆมันก็แค่พวกอ้างไปเรื่องเพื่อจะขายของแพงคือถูกปะล่ะเออมันอะไรจะขนาดนั้นนะประเด็นคือมันมีคนเชื่อได้ไง <laughs> คือถ้ามันบ้าๆบอๆมันคงไม่มีใครเชื่อ แต่คือแบบอันนี้คือบ้าๆบอๆแล้วมีคนเชื่อด้วยหรือว่าล่ะมันคืออะไรวะอืมแสดงว่ามันมีมูลจริงๆหรือเปล่าหรือยังไงใช่ปะล่ะคือมีแหละแต่เขาวิชาการอยู่บ้างนะหมายถึงอะไรหมายถึงกลุ่ม audiophile นะก็จริงไงผมเลยอยากจะเรียนรู้ไง ว่าแบบว่ามันจริงหรือเปล่าที่เหมือนกับประมาณว่าแบบโอ้โห คือแบบ audiophile ของเขานี่มันแบบมันเป็นที่สุดยอดจริงเลยจริงใช่ไหมล่ะฮะอ่ะเดี๋ยวลองฟังเพลงสักเพลงไหมล่ะเดี๋ยวลองแบบฟังเพลงสักเพลงดู ว่าแบบว่าเป็นเพลงแบบที่แบบจะเรียกว่าทำให้เราเข้าถึงแบบ audiophile ได้ไหมหรือยังไงละกันนะเผื่อลำโพงผมอาจจะหูอาจจะแบบห่วยแตกก็ได้หรือยังไงนะเออถ้าผมเปลี่ยนแรมเทพแล้วใช้หูฟังแบบหนึ่งเก้าเก้าเสียงจะเทพไหมฮะ ไม่รู้อะครับผมเออเรายังไม่ได้ลองเลยเราลองก่อนไหมอะเออเอาจริงๆผมว่าเราต้องลองแล้วว่ะเพราะว่าแบบส่วนหนึ่งคือแบบนะเออ audiophile นี่มันแบบ มันนี่ถูกปะล่ะครับผมแล้วตรงนี้นะฮะเพราะว่าแบบบางทีหูเราอาจจะไม่ดีนะอ่ะลองลองเพลงดูนะฮะลองว่าเป็นยังไง
触ったら逮捕、コック中でペコ。いちにさんし。ごめんなさいが聞こえ
อืม ใช่ไหมอันนี้คือเป็นเวอร์ชันที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นแรมเป็นอะไรเนาะเออเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนแรมจะเปลี่ยนไม่ได้อะเอาไงดีวะผมผมไม่เปลี่ยนแรมดีกว่าผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่าไหมเราเปลี่ยนแบบตัวมาเป็นจะเรียกว่าไงนะมันเปลี่ยนอะไรได้มากจากนอกจากแรมกับตัวแรมได้บ้างวะเราลองเปลี่ยนตัวมาเป็นแบบเมาส์คีย์บอร์ดไหมเออเผื่ออาจจะได้อะไรได้ครับผมแล้วตรงนี้นะอ่ะเราลองเปลี่ยนไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วนะแป๊บนึงนะ นี่อันนี้เป็นโค้ดลับนะครับเป็นสูตรสูตรที่ทำให้เสียงเพลงมันดีขึ้น ผมไม่บอกหรอกว่าสูตรอะไร แต่สูตรเนี้ยพอผมเปิดปุ๊บนะ เพลงมันจะดีขึ้นเลยครับเดี๋ยวคุณคอยดูปะไม่เชื่อไม่เชื่อไอ้แค่หาว่าผมโกหกหาว่าผมตอแหลปะไม่เชื่อ ผู้คุณน่าเป็นสาย audiophile audiophile จริงอะผมมีสูตรโปรแกรมลับที่ทำให้เสียงเพลงคุณภาพดีขึ้น คอยดูวะผมผมคีย์ไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวดูนะสาม สองหนึ่งเดี๋ยวดูแล้วเป็นยังไงนะ
ない。粛清より神でクイ
เฮ้ย เฮ้ย
なら。
ได้ว่ะเสียงเพลงคุณภาพดีขึ้นเมื่อกี้เป็นไปได้ไงเฮ้ยแย่แล้วครับผมนะตรงนี้นะเออโห เสียงเพลงดีขึ้นเฉยเลยอะได้ไงวะเฮ้ยเหมือนเดิมเลยว่ะมั่วไอ้เฮียมึงฟังไม่ออกไงเออแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมคีย์สูตรใหม่เว้ยผมมีสูตรเป็นสูตรคีย์บอร์ดเทพ ถ้าผมแบบคีย์ไปปุ๊บอะเสียงเพลงจะดีกว่านี้อีกเดี๋ยวคอยดูนะผมผมจะคีย์ใหม่เว้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวคีย์ใหม่ก่อน ได้แล้ว นี่เป็นสูตรลับสูตรใหม่เว้ยที่แบบว่าเป็นสูตรลับที่แบบว่าจะเรียกว่าไงทำให้แบบตอนเนี้ยเพลงจะมีคุณภาพดีขึ้นมากเลยครับไม่เชื่อใช่ไหม คอยดูนะผมคีย์ไปแล้วฮะเดี๋ยวลองดูนะไปฮะ
触ったら逮捕、コック中でペコ。いちにさんし。
เป็นไงไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เป็นไงล่ะฮะโหบอกไว้ก่อนเลยฮะคุณภาพแชทเบสทุ้มเสียงแหลมแน่นเสียงสดใสก้องกังวาน ไม่เชื่อครับผมนะไอ้เหี้ย audiophile มีจริงพวกคุณแบบทำเป็นแบบดูถูกทำเป็นเหยียดหยามกดขี่นี่คนที่หัวเราะทีหลังมันเป็นใครก็รู้ไว้ใช่ไหมล่ะถึงเวลานั้นอ่ะเออฉะนั้นแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าแบบเฮ้ยพวกคุณอ่ะประมาทมากไปแล้วผมนะก็ตัวมาเป็นแบบเรียกว่าไงนะ audiophile หรือยังไงอ่ะผมมีสูตรอีกสูตรหนึ่งด้วยแต่ผมไม่อยากจะแชร์เพราะว่าถ้าผมแชร์ไปปุ๊บนะสูตรเนี้ย audiophile ทั้งประเทศไทยอะแตกหมดมันเป็นสูตรที่แบบว่าจะเรียกว่าไงเนี่ยแบบถ้าผมใช้ไปปุ๊บนะรับรองได้แน่นอนว่าแบบวงการเพลงเนี่ยคือจะแตกหมดเลยครับผมเพราะว่าแบบมันมันเป็นสูตรที่แบบไม่ใช่เพียงแค่เพิ่มคุณภาพเพลงครับผมนะแต่ว่าเป็นสูตรคีย์บอร์ดเทพที่เปลี่ยนเพลงได้ครับผม เปลี่ยนเพลงได้เอาจริงแบบฟังเพลงอีกเพลงแล้วเปลี่ยนเป็นอีกเพลงเลยครับผมนะสูตรนี้สุดยอดมากครับผมเอาจริงเลยปะลองดูวะ ลองดูนะเดี๋ยวผมผมคีย์สูตรคีย์บอร์ดเทพก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้แล้ว มาแล้วครับสูตรคีย์บอร์ดเทพ เดี๋ยวคอยดูครับผมนะรับรองอ่ะโดนแน่ครับผมต้องตรงนี้สูตรเนี้ยเปลี่ยนเพลงเลยครับผมนะแบบเปลี่ยนให้เพลงหนึ่งกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งอ่ะโอ้โหแบบ แม่งแบบถ้าแชร์ไปนะวงการแบบวงการเพลงโลกแตกครับผมเดี๋ยวดูนะมันเปลี่ยนเพลงได้เว้ย อ้าวทำไมไม่มีเพลง แป๊บนึงเผื่อปิดเพลง <laughs> ชิบหายอายเขาเออแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่มีเพลงล่ะอ๋อหูไม่ถึงคลื่นคลื่นมันยังไม่จูนนะแป๊บนึงนะผมส่งพลังให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมส่งพลังโพเมตัสไปว่ามา ดิน น้ำ ลม เอเลียน ผมส่งพลังไปแล้วเป็นแบบเรียกว่าสูตรลับขั้นเทพมีพลังมนตราปีศาจผีสิง
Audiophile No Pedophile Yes.
เบียวคือเพลงมันจะออกมาแล้วแล้วคุณจะตื่นเต้นคุณจะตกใจเลยว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะสูตรลับเปลี่ยนเพลงครับผมนะ มาครับ โห โห เป็นไงอะคือแบบเป็นไงเปลี่ยนเพลงได้ พลังเปลี่ยนเพลงมีจริงเอาจริงวงการ audiophile แตกครับผมนะบอกไว้ก่อนเลยครับนี่ฮะ คีย์บอร์ดขั้นเทพนี่เป็นลายใยบะด้วยเฮียอย่างเดียวเออผมขายเลยครับหมื่นหนึ่งตายตัวอ่ะหมื่นหนึ่งฮะตายตัวครับไม่ไม่ขายราคาอื่นแล้วหมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งเลยคีย์บอร์ดยีคิมิสุนยายบะด้วยเป็นลายนี้ด้วยเป็นไงฮะโอ้โหอย่างเท่โคตรหล่อโคตรเบียวไหม audiophile คีย์บอร์ดเทพสามารถเปลี่ยนตัวมาเป็นในนี้ได้ครับเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคุณภาพได้ ไม่รู้ไม่เชื่อไหมเออไม่เชื่อโอ้โห คนที่มีตาเห็นนั้นถึงจะรู้ครับว่าแบบว่าตัวแบบเป็นแบบเรียกว่าแบบ คีย์บอร์ดเนี่ยเปลี่ยนเพลงได้เลยได้ ใส่โค้ดอะไรนะครับ เพื่อที่จะลดราคา ใส่โค้ดอย่าเบียวนะพี่ เอออย่าเบียวนะพี่ใส่โค้ดนี้ครับแก้ได้
เนี้ยปู่เล่นเขาเยอะระวังเขาเสนอให้มาเทศเป็นล้านนะปู่ไม่ก็ฟ้องปู่เป็นล้านเหมือนกัน
เนี่ยลดราคาเลยครับหมื่นหนึ่งตายตัว audiophile ฟังไปปุ๊บนะแบบเสียงเพลงแบบดีก็เลยฮะเอาจริงนะปะไฟเปิดปุ๊บคือแบบว่าบรรลุเลยครับ เป็นเพลงที่แบบว่าเรียกว่าแบบหูแบบ คือฟังไปแล้วแบบรู้สึกได้เลยว่าคุณภาพมันดีจริงอะไรจริงครับผมนะจนกลายเป็นว่าแบบถ้าไม่ฟังเนี่ย ถ้าใครพลาดอุปกรณ์นี้ไปนะ ผมบอกได้เลยว่าแบบ พลาดไปยาวอะ พลาดยาวจริงอะไรจริงครับผมนะคือโคตรของโคตรน่าเสียดายอะฉะนั้นเนี่ยคือแบบว่าต้องไปหาฟังครับผมนะต้องแบบไปหาซื้อมา ผมประกาศลงกลุ่ม audiophile เลยครับว่าต้องมีอุปกรณ์นี้ไว้ เพราะถ้าไม่งั้นก็คือว่าคุณก็คือพลาดสิ่งดีๆไปครับผมนะตรงนี้นะฮะอืม
触ったら逮捕、空中でペコ。いち、に、さん、し。ごめんなさい。